สวัสดีครับ พบกัน อีกคลิปหนึ่งนะครับหนีไม่พ้น พระสมเด็จนะครับ นี่ก็เอาสมเด็จ พิมพ์นี้ บางท่านอาจจะเรียกว่าพิมพ์อกกระบอกนะ อกกระบอกนะครับจะบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อกท่านจะยาวๆอกท่านจะยาวๆเป็นเหมือนกระบอกนะครับ เรื่องพิมพ์ทรง ไม่อยากจะ ไปเน้นนักนะครับแต่ ผมชอบ คำโบราณว่าพระสมเด็จมักจะมีออร่า <laughs> มักจะมี รังสีอะไรบางอย่างนะครับที่ เวลาเรามองแล้วเราจะสะดุดตานะครับเราจะสะดุดตานะครับ พูดแล้วก็ขนลุกนะครับ พระองค์นี้นะครับถูกฝนขอบมานะครับแต่ด้านหลังยังสวยงามนะครับ คือแบบเราดูด้านหลังแล้วเรารู้นะครับว่าแบบพระท่านมีออร่าเนื่องจากอะไรนะครับ พระท่านจะมีแบบ พุทธคุณเนาะพุทธคุณที่เป็นมหาเสน่ห์อย่างแรกเลยนะพระสมเด็จหรือพระอะไรต่างๆจะเป็นพระที่มี เมตตามหาเสน่ห์ คือเราดูในเราจะหลงเราจะชอบนะครับเราจะชมเราจะชอบ อย่างพระองค์นี้ก็เหมือนกันนะฮะอย่างพระองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยคือการดูพระในแสงไฟที่แบบนี้บางทีสีมันก็เป็นเพี้ยนนะแต่ถ้าเราได้ดูแบบกลางวันแสงดีๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบความสวยนะครับจะมีความสวย ไปอีกแบบนึงนะครับ องค์นี้นะครับจะเอา มาให้ชมเนื้อหานะพระแบบนี้ คือแบบ ได้ยินมาจากหลายคนนะแบบพอดูพระปุ๊บน้ำตาจะไหลอะไรเงี้ยมีความปิติอะไรเงี้ยมีความรู้สึก ซึ้งมีความรู้สึก ขนลุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันเป็นคำบอกเล่าแต่ละหลายคนที่ประสบเจอมาเนื่องจากอะไรเนื่องจากอาจจะเป็นด้วยพุทธคุณนะครับที่ส่งให้เขาได้มีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนมีความปิตินะครับคนที่นั่งสมาธิจะรู้นะครับว่าปิติเป็นเช่นไรนะครับปิติมีหลายอย่างนะครับปิตินะครับ นิมิตก็มีหลายอย่างนะครับปิติบางคนก็ อยู่ดีๆก็น้ำตาไหลบางคนอยู่ดีๆก็ขนลุกอะไรเงี้ยเมื่อพบเจอในสิ่งต่างๆพิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ที่ดูแล้วมีความสวยงามผมเอามาให้ชมหลายองค์นะพิมพ์เนี้ยผมมีเยอะนะเป็นพระที่ เก็บถ่ายทอดมาใน ในตระกูลหนึ่งนะครับเป็นพระที่เก็บมานะครับ ก็ เก็บมานะฮะก็ได้รับมาจากท่านนะครับได้รับมาจากท่านนะครับซึ่งก็เป็นสมบัติของคนอื่นแหละพอเอิญนะฮะผมก็ ถึงเวลาที่ผมจะต้องได้ครอบครองผมก็ได้ท่านมานะครับได้ท่านมาหลังจากที่พระสมเด็จ ชุดหนึ่งก็เคยอยู่กับครอบครัวหนึ่งนะตอนนี้ก็ ย้ายมาอยู่กับครอบครัวผมบ้าง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะพระสมเด็จนะฮะผมถึงบอกว่า พระอยู่คู่แผ่นดินนะแต่เราเนี่ย ยังไงก็ไม่อยู่นะสักวันหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อ เราได้ครอบครอง บุญบารมีหมด ก็จะต้องไปอยู่กับท่านอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ องค์นี้เป็นพระที่มีความจัดจ้านทางด้านเนื้อหานะครับ เป็นพระแก่ปูนนะครับแต่มีความสวยมากนะครับดูการหดเหี่ยวนะฮะ พื้นผิวข้างล่างก็จะถูกปกคลุมไปด้วย นะครับเมือก เก่าความเก่านะครับสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับอาจจะเป็นน้ำยางหรือว่าอาจจะเป็น น้ำปูนที่ซึมขึ้นมาจากผิวพระแล้วก็มาปกคลุมไว้อะไรเงี้ยนะมันก็มีหลายเหตุผลนะครับเม็ดแดงๆนะมวลสาร เม็ดแดงๆก็มีให้เห็นใช่ไหมฮะ พระชุดนี้นะฮะจะเป็นเม็ดมวลสารที่แบบค่อนข้างละเอียดนะ หินเทาหินเทาหินกากหินเทาอะไรเงี้ยเห็นไหมหินขาว นะครับ พื้น นี่ก็เม็ดมวลสารนะ น่าจะเป็นก้อนเริ่มในน่าจะเป็นก้อนในแบบเศษพระเก่าที่เขามาบดตำแล้วไม่นี่นะครับมันก็ ความคมก็หายไปก็จะเป็นก้อนกลมๆนะครับ พยายามหามุมตั้งมือให้ได้แบบ ดูเนื้อกันชัดๆนะฮะเหมือนเราส่องกันเองนะครับ เม็ดแดงนะครับเม็ดแดงสีเทาๆ ก็มีให้เห็นนะเห็นไหมเห็น คำโบราณว่าไว้นะครับเม็ดแดงดำล้ำค่านักนะครับ เม็ดขาวเม็ดเทาใครรู้จักนั้นยิ่งดีนะฮะ กากดำท่านว่าเป็นกากธูปนะฮะหรืออาจจะเป็น เศษไม้ที่เอามาเผาเปียกหอยเช่นไม้กงกลางอะไรอย่างนี้นะครับมันมีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะ อยู่ที่องค์รวมนะองค์รวมดูต้องดู ให้หมดฮะดูรวมๆภาพรวมดูภาพรวมนะฮะ ใช้ knowledge know how นะฮะ knowledge know how ใช้ยังไงดูยังไงต้องใช้ความรู้และการวิเคราะห์นะครับ นี่ Knowledge นะครับ knowledge ก็คือมีความรู้นะฮะ know how แล้วใช้ยังไงล่ะมาดูยังไงล่ะวิเคราะห์ยังไงล่ะ ใช่ไหมครับต้องมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะดูนะฮะความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้ บางคน ดูพระละเอียดมากนะครับส่องจนเห็นหลายอย่างหลายคนนะที่ผมนับถือเลยนะครับบางทีแม้แต่เส้นเล็กๆทักมาเส้นอะไรอย่างเงี้ย ผมยังไม่เห็นเลยนะผมนับถือเลยแบบคนบางคนส่องละเอียดมากนะครับเขาถึงได้รู้อะไรนะครับทางกายภาพต่างๆแต่บางคนหยิบขึ้นมาส่องพลิกหน้าพลิกหลังจบ <laughs> เก๊ะ <laughs> โอ้เก่งมาก สุดยอดเซียน <laughs> บางทีเราส่องนานมากนะกว่าเราจะวิเคราะห์ออกว่าพระองค์นี้สมควรเก็บหรือไม่เก็บอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับมีออร่านะครับมีความเงา พระสมเด็จท่านจะมีความเงาสวยในตัวนี้เส้นมะครับพิมพ์นี่เห็นลางๆนะครับ นี่ เห็นไหมครับขอบสวยมากนะฮะมีการหดการย่นนะครับหดย่นมีเม็ดมวลสารให้เราเห็นนะครับเห็นนะฮะเห็นนะสีแดงสีเทาสีขาวขุ่นอะไรเงี้ยขาวน้ำนมอะไรเงี้ยฮะเขาเรียกว่าขาวน้ำนมหรือขาวขุ่น เนี่ยนะครับ ก็พยายามส่องให้ดูเนื้อนะครับดูเนื้อนะครับเนี่ย สมเด็จวัดระฆังเนื้อแน่นๆจัดๆก็จะมีลักษณะเนี้ยเหมือนองค์เนี้ยเนื้อเหมือนสมเด็จเกศบตูมที่ผมเอามาให้ดูเมื่อกี้นะที่บิ่นมุมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนื้อจะลักษณะเดียวกันนะฮะ เห็นไหมเม็ดขาวๆการปริแยกของขอบเห็นไหมครับ ถูกผลถูกลบคมมาหมดแล้วนะเห็นไหม เนี่ยถูกลบคมเหมือนถูกกรอบมานะครับเหมือนถูกกรอบพระ เหมือนถูกเคยเลี่ยมมานะครับเลี่ยมมาตรงนี้ก็เลยสีอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็เลยดูสะอาดสะอาดนะครับเหมือนพระเคยถูกเข้ากรอบทองหรือว่ากรอบอะไรก็ไม่รู้อาจจะเคยอยู่ในกรอบทองฝังเพชรนะพระองค์นี้นะครับ เห็นไหม ลักษณะเห็นไหมครับการตัดขอบนะครับ ยังมีความเก่าให้เราเห็น นะฮะ มีนะฮะ มีความเก่าให้เราเห็นใช่ไหมผมพยายามตะแคงให้ดูนะเห็นไหม ดูพูนปลายเข็มนะเพียบพร้อมนะฮะ มาส่องเนื้อด้านหลังกันดูบ้างนะครับ ตรงนี้ถ้านั่งอยู่โต๊ะหินอ่อนจะคิดว่าเป็นหินอ่อนไม่ได้นะเพราะเนื้อจะสวยมากนะครับ นี่เม็ดมวลสาร มือทำไมไม่นิ่ง <laughs> ขออภัยนะฮะจะตาลายแป๊บนึง มันขยายเยอะไปเปล่า แป๊บหนึ่งนะครับพยายามหามุม เนี่ยนะฮะ เม็ดดำเม็ดแดงกากดำกากแดงนี่แหละนะ เม็ดมวลสารขาวขุ่นก็มี ขาวขุ่นก็มีนะครับเห็นไหม รอยปูไต่ก็มีให้เห็นนะฮะรอยปูไต่หรือรอยหินครูดนี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับรอยหินครูดนะฮะ นี่คือเนื้อพระสมเด็จนะฮะ อีกลักษณะหนึ่งนะไม่ฟันธงและไม่บอกด้วยว่า ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับเพราะ <laughs> ก็เห็นมาก็มีหลายรูปแบบเหลือเกินนะครับแต่ดูความเก่า ดูความเก่า นะกากดำนะครับเขาบอกว่าเป็นก้านธูปนะครับ พยายามจะเก่งมือมากเลยตอนเนี้ยเก่งแบบให้มือนิ่งๆนะท่านจะได้ดูชัดๆ <laughs> เอ้ยอย่าหัวเราะสิ หัวเราะแล้วมือสั่นนะครับ นี่นะครับ ให้ดูกันจังๆให้ดูกันเห็นๆแบบนี้แหละฮะไม่มาทำให้มัวๆสีพระจริงอีกอย่างหนึ่งสี ทำถ่ายรูปมาอีกอย่างหนึ่งอย่างนั้นไม่เอานี่คือสีจริงเนื้อจริงเลยนะครับสีจริงเนื้อจริงเลยนะครับอาจจะมีความสว่างเข้ามากระทบ บ้างนิดหน่อยนะครับนี่ผมให้ดูเนื้อจริงๆ นี่มวลสารนะ หดย่นลงไปข้างใน นะ ขอบถูกลบนะฮะถูกแต่งผิว ถูกแต่งขอบนะฮะน่าจะเคยเอาไปกรอบอะไรมาไว้นะน่าจะกรอบโบราณที่เขาชอบแต่งขอบพระครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะมีความสวยงามมาก หินเทา หินขาว เม็ดสีเขียวๆอย่างเงี้ยตรงหน้าอกใช่ไหมตรงหน้าอกตรงเกศนะฮะ ไม่ค่อยเจอนะแต่ว่าในตำราของโบราณที่เขาเขียนกันมาเขาบอกว่าน่าจะมีนะไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆ เงาเซียนส่องพระนะไม่ใช่เซียนนะ <laughs> ก็รู้งูงูปลาปลาแหละครับอันจะเก๊บ้างแท้บ้างก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะที่ทำก็เพราะชอบจริงๆนะฮะตั้งใจจริงๆวันทั้งวันอยู่ได้ทั้งวันนะฮะกับพระเนี่ย ไม่มีเบื่อนะครับตั้งแต่ตื่นมาก็จับมาเปิดละดูส่องพระ นั่งทำงาน วันๆผมก็ไม่ได้ทำอะไรนั่งตรวจดูลูกน้องทำงานผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็ค้นคว้าข้อมูลศึกษาข้อมูลดูพระบ้างอะไรบางทีก็พกใส่กระเป๋าเสื้อไปนั่งส่องบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะได้ข้อมูลค้นคว้ามาแล้วก็อะไรดีๆก็จะมาแบ่งปันตามภาษานะฮะ เก๊แท้ก็อยู่ที่ท่านจะมองนะฮะมันไม่ได้ อยู่กับคนอื่นเลยนะครับท่านมองเก๊ก็คือพระเก๊ท่านมองแท้ก็คือพระแท้ นะฮะผมไม่มีสิทธิ์จะไปโต้แย้งอะไรได้นะครับ ผมมีสิทธิ์แค่ รู้คนเดียวแค่นั้นเองว่าแท้หรือเก๊ อยู่ที่ผมชอบแค่นั้นเอง <laughs> นะครับเนี่ยเม็ดส้มๆแดงๆนะฮะ ทำคลิปให้เห็นแบบไม่ต้องไปดูกล้อง 1000x อะไรมากมายหรอกครับดู 10x แล้วมันก็ดูรู้แล้วอันนี้ถ้าเราเอาไปลงกล้องระดับ 1000x จะเห็นอะไรมากมายกว่านี้อีกเยอะนะครับ นี่แค่ 10x ขยายด้วยกล้องโทรศัพท์ ก็เห็นความสวยงามขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ยนะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ อกกระบอกนะครับอกกระบอก งดงามยิ่งนักพะยะค่ะ โอเค นะครับท้ายนี้ก็ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะครับพรุ่งนี้สู้การสู้งานกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ